ก็สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ผมเตรียมดินเพื่อจะมาปลูกมะระนะเนี่ยนะเห็นปะ นี่ครับมันมีมะระแก่อยู่ ผมจะลอง เอาเมล็ดมันลงดินดูนะว่ามันจะขึ้นไหมให้ผมเตรียมแล้วนะครับ เนี่ย ลองดูลองดู นี่ครับ เอาไว้ให้มันเลื้อยมันจะได้ไม่เลื้อยมั่วนะครับ ผมจะลองหย่อนๆไปมั่วนี่แหละ หย่อนๆดู นะครับโอ้ยนี่ยังขาวๆอยู่เลย ไม่รู้ขึ้นหรือเปล่า หย่อนๆไปครับหย่อนๆไป เนี่ย นี่ครับ มันขึ้นนะผมว่ามันขึ้นอยู่นะ มันมีเม็ดนี้ร่วง นี่ครับ แล้วก็ฝังดินไปนะ นี่นะครับ เตรียมดินไปแล้ว ผมเป็นคนชอบกินมะระมากนะครับ เลยต้องปลูกมีไว้ที่บ้านซะหน่อย โอเค ผมจะมารดน้ำกัน นี่นะครับ เรียบร้อย เดี๋ยวมารอดูกันครับว่ามันจะขึ้นไหม ถ้ามันขึ้นผมจะถ่ายให้ดูนะ โอเคครับ ขอบคุณครับ